กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม editty นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า AU:Reborn นะครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คือผมมีคาเนกิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อยากจะบอกสำหรับท่านที่ไม่เคยเล่นนะครับผม map นี้เป็น map ที่เกี่ยวกับการต่อสู้อนิเมะครับทุกท่าน ก็คือเราเนี่ยจะจำลองเป็นตัวละครอนิเมะแล้วก็เอามาต่อสู้กันนะครับผม ต้องบอกกันเลยว่าตอนเข้ามาเกมแรกๆเนี่ยเราจะได้ฟรีมา 4 ตัวครับคุณผู้ชมครับสวัสดีซึนะโยชิคุงทันจิโร่ยูกิแล้วก็ หมูยอ <laughs> หรือเปล่าตัวนี้ผมไม่รู้จักนะคุณผู้ชมครับโอเคครับผมตัวละครก็จะมีเยอะแยะมากมายนะทุกท่านใครชอบตัวไหนก็กดจิ้มได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โค้ดเงินไว้ให้นะทุกท่านทิ้งโค้ดไว้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคครับผมทำการซื้อคาเนกิไปที่เรียบร้อย50เหรียญครับแล้วก็ตัวต่อไปที่ผมเล็งไว้เนี่ยก็คือเจ้านี่ครับผมอิปโปลิดหมัดดาวเหนือ
ดาวเหนือพอง
<laughs> ก้าวแรกสู่สังเวียนต่างหากนะครับชื่อการ์ตูนโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอรีวิวคาเนกิก่อนละกันนะทุกท่านมาเริ่มกันเลยนะครับผมคาเนกิเนี่ยมันมี passive นั่นก็คือคากุเนะของเขานั่นเองฮะถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดคากุเนะเราใช้
Yes.
skill อะไรไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมครับใช้ได้แค่ skill 3นะครับผมพุ่งขึ้นไปแค่นั้นนอกนั้นใช้ไม่ได้เลยนะเอาละมาครับเดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลยนะเปิดคากุเนะก่อนเลยกด skill E นะครับผม passive โอเคเริ่มกันท่าแรก slam นะครับคุณผู้ชมเป็นท่าที่เราเนี่ยจะเอาคากุเนะฟาดพื้น dummy ฮะขอหน่อยแล้วกัน เหมือนจะแรงใช่ไหมแต่ไม่แรงเลยนะ <laughs> ท่าที่2 frenzy ครับผมอันนี้แทงรัวๆแทงรัวๆบอกเลยแล้วก็ท่าที่3เหมือนเดิมครับกระโดดคุณผู้ชมมันเอาไว้ combo กับท่า1นะเท่าที่ผมลองใช้มานะครับโอเคครับผมท่า3โหลดเสร็จแล้ว skill 3ปุ๊บ1ฟาดลงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับต่อไป skill 4นะครับ 1000-7 นะ มา 1000-7 ฮึบ แทงแล้วฟาด บอกเลยเป็นรูโบเลยคุณผู้ชมครับ
กูโคตรเจ็บ
มาครับเดี๋ยวลองแทงอีกรอบนึงฮึบ แทงแล้วทุบดูกันเป็นรูโบแบบนี้เลยโอเคครับผมได้เวลากดคาคุจาคาเนกิแล้วขั้นคาคุจาคาเนกิ awaken นี่ถ้าไม่ตายครับผมคาคุจาคาเนกิพอเราเป็นร่างนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมสังเกตที่หัวได้เลยครับผมหัวคาเนกิจะอยู่ไม่นิ่งละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันท่าแรกเมื่อกี้เป็นท่าทุบพื้นนะถ้าเกิดเป็นคาคุจาจะเป็นยังไง ก็เป็นทุบพื้นเหมือนกันครับผมท่าที่2เป็นท่าแทงตุ๊ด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 เรียบร้อย dummy แตกต่อไปท่าที่3ครับผม Why me ทำไมต้องเป็นตรูเป็นท่ากระโดดฮึบ นี่กระโดดสูงครับคุณผู้ชม combo กับท่าหนึ่งได้เหมือนกันต่อไปท่าที่4 9,000-7 9,000-7 แค่นี้ <laughs> อะไรวะแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวผมใช้ผิดหรือเปล่าคือผมก็เพิ่งซื้อมาไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะคุณผู้ชมผมว่าไปลองมาผมก็ยังงงๆอยู่ว่าท่าที่4มันแค่นี้จริงๆใช่ไหมฮึบ มันก็แค่ต่อยครับคุณผู้ชมครับมันแค่ต่อยจริงๆคาเนกินี่น่าจะตีไกลกว่าเพื่อนเลยมั้งเนี่ยคาคุจามันไกลเติบครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกับคนกันดีกว่าครับคุณผู้ชม Let's go โอ้ยกูปวดคอไปหมดแล้วเนี่ยเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ปกติแล้วนะเข้ามาก็ได้เลือกโหมดเลยเหรอเฮ้ยอาร์มสตรองไปต่อสู้กับอาร์มสตรองได้ไหมคนที่ไปเหยียบดวงจันทร์เงี้ยเหรอ
Yes.
โอ้ยได้ต่อสู้กับอาร์มสตรองว่ะทุกท่านเหมือนว่าถ้าเกิดฆ่าอาร์มสตรองได้เนี่ยเราจะได้โทเค็นนะคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าได้กี่อันนะเพราะผมไม่เคยฆ่าได้เลยขั้นตอนแรกเราจะต้องเปลือยกายอาร์มสตรองให้ได้ก่อน skill หนึ่งเอากดไม่ได้อ๋อลืมไปว่าคาเนกิต้องเปิดคากุเนะก่อน แทง
I'm gay.
เรียบร้อยอาร์มสตรองกลายเป็นใจเกเรแล้วคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆแทงเขา แทง แล้วก็โยกหลบนี่ครับ skill อาร์มสตรองแต่ละ skill เนี่ยเวลาโดนแล้วเจ็บมากเลยนะแล้วผมบอกให้ว่าถ้าเกิดว่าเราโดนใช่ไหมคุณผู้ชมเราตายแล้วเราก็จะไม่สามารถได้โทเค็นเลยนะครับผมโอเค skill หนึ่งกระทืบสิครับอาร์มสตรอง แทง พุ่งหนีโอเคยังทันอยู่ยังทันอยู่อาร์มสตรองต้องโดนผมแทงว่ะต้องเป็นรูโอ้
2 hours later.
เรียบร้อยอาร์มสตรองจะตายแล้วคุณผู้ชม ผมจะได้โทเค็นแล้วว่ะนี่คือครั้งแรกนะทุกท่านเชื่อไหม ตุยซะอาร์มสตรอง เรียบร้อยชนะแล้วครับผม <laughs> หัวเราแม่งดุกดิกดุกดิกอยู่คนเดียวเลย <laughs> เรียบร้อยทุกท่านผมได้โทเค็นมาแล้วใช่ไหมตอนแรกผมมี1โทเค็นโอเคครับผมถ้าเกิดว่าผมล้มอาร์มสตรองได้อีกรอบเนี่ย ผมสามารถซื้อตัวนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมให้โค้ดโทเค็นคุณผู้ชมไปด้วยนะครับอย่างที่บอกให้ทั้งหมดทุกคนเลยนะโอเคมาผมว่าเรา team deathmatch ดีกว่าไปสู้กับคนอื่นบ้างเนาะ team deathmatch ครับผมทีมสีแดงได้เวลาเปิดคาคุเนะเฮ้ยทำอะไรอะก่อน มานี่มานี่จะไปไหนจ๊ะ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 ตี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  ตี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  เรียบร้อยก่อนแตกเอาละนะผมจะโดดไปช่วยเพื่อนก่อน ปึ๊บปึ๊บตีครับผมตี ทันจิโร่ต้องโดนผมว่ะต้องโดนแทง
พูดอะไรเพ้อเจ้อ
เอาทันจิโร่หน่อยเพื่อน มันจะตายแล้วเนี่ย ตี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 เรียบร้อยทันจิโร่แตกเฮ้ยคุณผู้ชมผมกด skill G ได้ละมา นี่เนี่ยคาคุจากูมาแล้วไงล่ะ คาคุจากูมาแล้วไงล่ะมันก็เปิด ulti เหมือนกันว่ะโอ้โหทรงผมปีเปรต มันกดกันอย่างเดียวเลยมันกดกันอย่างเดียวเลย เอาไปกินเรียบร้อยฆ่าได้หนึ่ง
No, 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 no.
เฮ้ย กูเจ็บนี่คือหัวใจดวงสุดท้ายของผมแล้ว ผมกำลังจะตายคุณผู้ชม ผม เรียบร้อย เพื่อนสู้ๆเดี๋ยวขอดูเพื่อนหน่อยนะ นี่ซึนาโยชิยังไหวอยู่ โอ้โห1 รุม 4ครับผมพนันเลยนะครับ1 รุม 4ฝั่งหนึ่งอะแตกแน่นอน สวัสดีครับวันนี้ผมมีร้านเติม Robux มานำเสนอชื่อร้านว่าลาวาบัคส์มีบริการรับกด game pass และผล Blox Fruits rate 10แค่นั้นยังไม่พอถ้าพูดถึง One Piece King Legacy ก็ rate 10รวมไปถึง Anime Fighter Simulator และ Anime Punching ก็ rate 10และอีกอย่างหนึ่งก็คือ All Star จำหน่ายเพชรเขียว rate 10สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือรับเติม Robux ระบบ ID Pass rate 5-15 อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ทุกท่านครับตอนนี้ผมอยาก มาเล่นแบบ 1-1 บ้างนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมสู้ไม่ไหวเลย แต่ 1-1 ก็ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ
Match found.
โอ้ยเจอแล้วด้วย จะได้สู้กับใครเลยเดี๋ยวคนไทยหรือเปล่า คุณผู้ชมถนัดแนว 1-1 ไหมหรือว่าถนัดแบบทีมมากกว่ากัน ผมรู้สึกว่าผมอาจจะถนัด 1-1 มากกว่าก็ได้นะ มาแล้วครับผมเจอใครอ่ะ เฮ้ยผมเจอกาโร่อ่ะ กาโร่นี่มันสาย PVP 1-1 เลยหรือเปล่าคุณผู้ชม ไหวปะนี่ตัว <laughs> มาแล้วครับผมคุณผู้ชมโอ้อยู่ด่านมืดซะด้วยนะเขาเปลี่ยนตัวเป็นดาบพิฆาตอสูรแล้วครับทุกท่าน เรียบร้อยครับผม จบหรือยัง เรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โหเพิ่งเล่นครั้งแรกครับผม 1-1 โอ้ชนะทุกท่าน โอ้ my god ชนะเฉยเลย โอเคครับผมคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม <laughs> เหนื่อยมากๆเลยคุณผู้ชม ผมคิดว่าผมจะแพ้นะเพราะผมไม่เคย 1-1 กับใครเลยนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านบ๊ายบายครับผม